ครับข้างล่างสวยมากเลยครับ แล้วก็ มีเสียงกลางล้อแล้วนะครับ เราจะได้ยินเสียงโต้ลมนะฮะ มันมีอะไรบางอย่างดังกรึกแล้วก็โต้ลมก็คือ ล้อกลางออกแล้วครับ เตรียมลง ก็เครื่องร่อนลงแล้วนะครับ
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้รถทำมาถึงท่าอากาศยานลำปางเรียบร้อยแล้ว เวลาในขณะนี้คือ 13:32 น.ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารยังคงปิดโทรศัพท์มือถือนำจากที่จนกว่าสัญญาณรัดเข็มขัดนิรภัยจะดับลง กรุณาตรวจสอบสิ่งของและเอกสารการเดินทางของท่านให้พร้อมก่อนลงจากเครื่อง
ถึงสนามบินลำปาง
และโปรดระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะค่ะ ในนามสายการบินบางกอกแอร์เวย์และสายการบินพันธมิตร กัปตันชินวัตรและทุกคนขอขอบพระคุณที่ใช้บริการของเราและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในการต่อไป สวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, we now landed at Lampang Airport. The time now is 1:32 p.m. Please keep your mobile phone turned off. Remain seated until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign is turned off. Please check your personal belongings and cover the command before leaving the aircraft and be careful when opening compartment.
โอ้นี่
On behalf of Bangkok Airways and Equator Partner,
อาคารผู้โดยสาร สวยงามมากครับ
Captain Shinwan and his crew would like to thank you for flying with us and we look forward to see you again soon. Have a pleasant stay and goodbye.